สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้พาชมลิเกบ้านบารมีครับ มาดูดำดงกันครับ แสดงที่สมุทรปราการครับ
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยในหน้าที่และการงานครับรวยเป็นพันล้านหมื่นล้านกันเลยทีเดียว และขอให้แฟนๆด้านหน้าเวทีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคน ทั้งด้านหน้าเวทีและทางด้านไลฟ์สดออนไลน์อยู่ทางบ้านนะครับจงประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยครับ และกราบขอบพระคุณนะครับ
ตามรักคืนใจ จะเป็นใครเสียไม่ได้ขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดให้กับนางสาวดำดง
เฮ้ย
โอ้โห
มองทำไม ฮะ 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 ฉันซื้อดำน้องต้องคงให้ไม่เคยเจอแสงสีจะสวยมากมายไม่มีป่าไม่มีลมไม่มีน้ำไม่มีไฟโซโดเดียมันก็แสงเดียวดอก
โอ้โหเอาดิเฮ้ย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 
เรื่องก็ไม่มีแฟนเกี่ยวแค่ข้างกายคู่กับยายบางคู่กับยายไม่สวยไม่สักที่หุ่นเองจะตายไม่รักกันแล้วคุณไม่เคยไม่เคยจะมีที่ไหนนั่นเองน้อง
เอาดิ เฮ้ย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 
โอ๊ย เพี้ยหน้าหันใครกระเด็น
โอ้โหตั้งแต่ผอมลงนี่เอวดีเหลือเกินฮะ
ทั้งโรงมีทักพร้อมอยู่คนเดียวเนี่ย เออรางวัลเลย
ตกลงมึงจะเขินหรือขำ
มึงเอาดีๆสิ
มึงเอาสักอย่าง
กูไม่ได้ขำมึงหรอก
กูรู้กูกูก็ขำเหมือนมึงนั่นแหละ
กูขำเอวมึงไงพีท มึงเป็นคนแรกเลยนะ
นี่ผมจะบอกนะ
เดี๋ยว
เอวแบบเอวแข็งมากอ่ะ
ฮะ
เอวแข็งมากเลย
นี่เอามึงดูของจริงเลย
เอาแล้ว
เป่าแขนเป่าแขน
เป็นเรื่องครับ
ดู
เสียงปรบมือให้เอาแล้วท่าประจำครับนี่ฮะ น้องเจมส์ท่าเดียวนี่ แน่โยนเอาไปโต้ ลูกฟ้านี่ครับ ของแท้บ้านบารมี
เอาแบบนี้เจมเอาแบบนี้
เอาแล้วเป็นเรื่องเฮ้ย
สะดุ้งมีสะดุ้ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เออ
มึงเลิกสโลได้แล้ว
แม่ช้าแต่เน้นมึง
ขอขอขอเร็วๆให้คนดู
เร็วเร็ว
เร็วๆ ได้ไหม
นี่ครับโอ้ มันไม่สโลว์สักอย่างเดียว
พอแล้วพี่
เขินเขิน
แค่นี้อายพอแล้ว
มาไปอีกทีหนึง
ยังไม่จบสำหรับดาวร้ายเอวหวานครับ
ไป
น้องบิวเอวหวานไหม โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ไม่ได้
นิดเดียว นิดเดียว
โอ้ยโอ้ย
จะไปโยนให้ใคร
โยนโยนโยนเอาแล้วเล็ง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 โดนใครโดนใครโดน
สุดท้ายแล้วโดนกระติก
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
ไป
น้องกระติกรูดหน่อย
กระติกสู้เขาลูกเราจะแจ้งแต่วันนี้
มึงมีไส้ไหมเนี่ย
โอ้โห เป็นเรื่องแล้ว
ไป
เอวพี่แม่เขาเบื่อแล้ว
ไปทุกคนแล้วโชว์หน่อยเราผอมแล้วต้องโชว์เอวสิ
พระเอก
เราผอมแล้วเร็ว ดนตรีครับ
เสียงให้น้องออยหน่อยแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทำไปไปเขาเลิฟกับเขาอย่างนั้นเนี่ย มันเที่ยว
นี่สรุปกูไม่ได้ใช่ไหม
ไป
ไปพีทไปติดพวนกับเรา
ถวายบังเกอร์ไว้จากบัง